สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ FC แฟนคลับ วงการ หมอลำ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับ ช่วงที่บอสโจเฮียหน่อยนะฮะ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับ ได้ แถลง โปรเจกต์ใหญ่ นะสองโปรเจกต์ด้วยกัน ที่นี่ ผมนะครับแอดมิน <laughs> ทีมงานขอบตาดำครับ ช่องทีมงานขอบตาดำเฮ้าครับ สิมา สรุปนะครับ สาระ แบบสับสับสับ แต่ละโปรเจกต์นะครับ นี่คือ EP 1นะครับ นี่คือ EP 1ที่นะครับสรุปสาระสำคัญของการแถลงข่าว ไง แน่สำหรับวงการเลยก็ว่าได้ นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง เฮียหน่อย นะครับสามคนสามท่าน นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับคือบ่ เพิ่นใส่สูทเด้ข่อยก็ต้องใส่สูทแล้วเนาะ เออ <laughs> เออ โอ้ย หาสูตรอ้อมเฮือน โอ้ย สำหรับ นะครับ <laughs> อย่าหัวหล่อผู้หนึ่งหัวหล่อถึงเฮือน โอ้ย ตาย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  อ่ะพี่น้องครับ เบ้ย วานบอสโจวะเท่ขนาดวะ บู พี่น้องครับ คลิปนี้ เป็นคือคำที่ผมเอาไว้บ่ ตาแตก <coughs> เป็นเหมือนคำที่บอสโจแกบอกไว้ พูดไว้ นี่ หลายคนหลายท่านก็เดากันโปรเจกต์หยังเนาะโปรเจกต์นั่นนี่ นี่คือสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อน สิ่งที่บอสโจบ่เคยบอกมาก่อน สิ่งที่เฮียหน่อยไม่เคยพูดมาก่อน หรือใครใดๆต่างๆ ไม่เคยพูดออกสื่อมาก่อน นั่นก็คือโปรเจกต์ใหญ่ นะครับ โปรเจกต์นี้พี่น้องฟังดีๆ ผมสับมาให้อย่างละเอียด โดยที่พี่น้องไม่ต้องไปค้นคว้า ไม่ต้องไปรี นะครับ โปรเจกต์แรกครับ เฮียหน่อย ผสาน ผนึกนะครับกำลัง กับบอสโจครับ จะทำหมอลำ นะครับ ขึ้นมาหนึ่งคณะ เป็นหมอลำหมู่ครับ ที่ไม่ใช่หมอลำวงใหญ่ นะฮะ ฟังดีๆพี่น้อง นี่ การแถลงแบบนี้เขาต้องเขียนนะครับผม ชื่อคณะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ย้ำครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ สโลแกนครับ เครื่องเสียงดีดนตรีหาว นี่คือของบอโจ ของเฮียหน่อยครับเน้นวิจิตรการตาทั้งสองอย่างนี้จะมาประสานรวมกันเป็นหนึ่งที่ คณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ ภายใต้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเฮียหน่อย นะครับจะ ไปกับวงนี้นะครับ หลังบ้านก็คือ สอนุชคือเก่าครับ และสำนักงานของคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็คือ นะครับ อาณาจักรสาวน้อยครับอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โกสุมพิสัยครับสารคาม นี่ชัดเจนบ่ครับ แล้วครับประกอบไปด้วย ไฟบีมครับ30ตัว นี่นะครับตู้เบสค้างละ24ครับ เป็นยังไงชัดบ่ นะครับ สำหรับ ลำเรื่องก็คือ ลำเพลินครับ ลำเพลินครับ สอดแจ้งโคโลคือกัน นะครับเดี๋ยวผมจะบอกถึงข้อแตกต่างระหว่างวงใหญ่กับวงน้อย นะเอาวงใหญ่กับวงเล็กลงมานะฮะ นี่สไตล์ลำเรื่องคือลำเพลินเช่นเดิม นะครับส่วนราคาครับฟังดีๆวงใหญ่ 300,000 ขึ้นเป็นบ่ครับพี่น้อง ส่วน วงที่จะตั้งขึ้นนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ราคาฉนวนอยู่ที่ 220,000 ถึง 250,000 บาทปิ้ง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 โดยประมาณครับ แน่นะครับอีกประมาณ1เดือนพี่น้อง สำหรับศิลปินหรือใครที่ต้องการทำหาความฝัน จะเริ่มออดิชั่น นะครับ ออดิชั่น ศิลปินที่จะเข้าไปอยู่วงเพิ่มเติมฟังให้จบครับฟังให้จบนะ แล้วนะครับพี่น้องครับสปอนเซอร์ครับตอนนี้ครับพ่อเพิ่นได้ยินว่าเฮียหน่อยครับจะผนึกกำลังอุ้ยขนลุกครับ จะผนึกกำลังกับบอสโจครับ ผู้บริหารสมองเพชร นะครับ นั่นก็คือ M150 ครับเป็นสปอนเซอร์แล้วครับเจ้าแรกครับ นี่นะครับพี่น้องครับ แล้วเป็นที่น่าดีใจครับ เป็นที่น่าดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ นั่นก็คือเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ จองไว้แล้วเรียบร้อยครับ40 คิวครับหลังจากเปิดฤดูกาล นี่หลังจากเปิดฤดูกาลเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์พี่น้องก็จะหูจักดีตัวนะครับพี่น้องเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์เพิ่นสิมักเอาไปลงอยู่ แถวปาจีนน่ะเพิ่นสิมากับลงแบบสอดแจ้งนะครับ สุดยอดนะครับ 40 คิวครับ ยังไม่ได้เปิดวงเลยครับ จองตั้งแต่ยังไม่ได้แถลงข่าวนะครับเนี่ย ซอนุชเพิ่นได้โพสต์ได้มาว่าแล้วครับ นี่คือข่าวที่น่าดีใจ ยังบ่จบครับ พี่น้องก็สิถามมาว่าแดนเซอร์เท่าใดล่ะถ้าว่าวงน้อยกว่าราคานี่แดนเซอร์ครับ 60 คนครับผม นี่แดนเซอร์ 60 คน และเริ่มซ้อมครับ เดือนมิถุนายนครับ ปี 67 ครับ นั่นคือเริ่มซ้อมนะครับ ถามว่าเป็นหยังคือไปเริ่มซ้อมปีมิถุนายนปี 67 นะครับ วงที่ผนึกกำลังสองท่านนี้ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย เกิดจากการ move สาวน้อยสะเดิดแบนนะครับ เพื่อที่จะให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ผนึกขึ้นมานะครับ กลายเป็นหมอลำมูนะครับ กลายเป็นหมอลำมู ซ้อมนะครับ มิถุนายนปี 67 ครับ เปิดวงครับ ที่เพิ่นว่างไว้ก็คือ 31 สิงหาคม ปี 67 นี่ชัดเจนบ่ครับ นี่คือการแถลงสไตล์ทีมงานขอบตาดำแล้วที่นี่พี่น้องฟังดีๆ ฟังดีๆครับ พระเอกนางเอกครับ พระเอกนางเอก มาจากวงใหญ่ด้วยครับ พระเอกคือนะครับฮอตดีทวีศักดิ์ครับ นางเอกคือผู้ใดครับพี่น้องครับ ป๋อมแปมไงครับ เพชรบ้านแพงครับผม เนี่ย เตรียมเลยครับ เตรียมเลยครับ FC แฟนครับ นี่ FC แฟนครับ เตรียมเลยนะฮะเป็นจังไหน เป็นจังไหนสรุป <laughs> เป็นจังไหน นี่คือ EP แรกนะครับ นี่คือ EP แรกนะฮะ แล้วมีอะไรอีก จบเลยนี่สั้นๆเลยนะครับ สั้นๆเลยนะ จบหมดทุกอันนะ แดนเซอร์ 60 สำนักงานอยู่ที่อาณาจักรสาวน้อยนะครับ เฮียหน่อยจะเป็นคนตามไปกับวงด้วยนะครับ พ่อโจกับอุ๋งอิงก็จะอยู่วงใหญ่ ถ้าจะรับเชิญ พ่อโจอุ๋งอิงได้ไหม ได้ครับผม นี่นะฮะเร็วสาวน้อยเสด็จแบนนี่เฮ็ดจังใดงานรับไว้ งานรับไว้ก็ถึงมิถุนานะครับ คนอื่นเขาเปิดวง คนอื่นเขาปิดวงเจ้าของสิเปิดวง <laughs> ของแท้เป็นไดครับ นี่นะข้าทำในสิ่งที่แตกต่างนะเอาเป็นยังไงล่ะพ่อโจ คือเป็นอย่างเพิ่นคือต่างวงครับ บอกวัตถุประสงค์เพื่อที่จะได้สร้างงานสร้างเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย พี่น้องครับ บางคนสิว่า เจ้าเฮ็ดสาวน้อยสะเดิดแบนบ่ประสบผลสำเร็จแม่นบ่ นี่คือในแง่มุมของผม นี่คือในมุมของผมครับ ผมกำลังแถลง เดี๋ยวเสียทรง <laughs> เป็นจั่งซี้ครับพี่น้องครับ ผมว่าไม่ใช่การไปต่อไม่ได้ นี่คือการต่อยอดครับ นี่แหละครับคือการต่อยอด หมู่เจ้าคิดบ่ว่านี่แหละคือการโตขึ้นของสาวน้อยสะเดิดแบน นี่คือการโตขึ้นนะนี่ครับ นี่คือการโตขึ้นนะครับ ไม่ใช่การหยุดครับ นี่คือการพัฒนาต่อยอดไปได้ต่อ ไม่มีคำว่าสุดสำหรับบอสโจ นะครับ นี่แหละครับ EP แรก โปรเจกต์แรก ที่บ่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน สำหรับ EP ต่อไป มีตติ้ง พบปะกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ